มันอยู่ทั้งหัวนี่แหละบิดตอมแล้วนี่
ลุมเลย ลุมไฟใส่
ตอนนี้ตอนนี้ มันเยอะเกินรุ่นนี้มันสั่นต้องสั่นแล้ว
ไม่ขายไม่เรื่องขายไม่ไม่ก็
อ่า ดูครับดู
วิธีเอามาหลายวิธี
โอ้โห
อ่าแม่คิดว่ามีหลายวิธีนะครับ สั่งก็ได้
มองดูนะมันเต็มแล้วนี่นะ
เดี๋ยวรวมงอเขางอเขาเลย มันมีบิน ปุ๊บปั๊บปั๊บ ปุ๊บปั๊บปั๊บ
โอ้ยมันหมดในเสือแล้ว มันอยู่ทั้งหัวนี่แหละบิดตอมแล้วนี่ เยอะมากครับ หมดอะไรวะ นะครับ เยอะเลย
โอ้ยสังหวะต้นบักนิ้วเด้อ บัก
แต่ว่ามันกินบะกินดอกมันหลายเนาะอยู่ที่นะ
อันนี้กินใบไง
ข้าวกล้วยมันกิน เดี๋ยวมัน ว่ามันยังบินเนาะ
มันดีใส่ไปข้างหลัง ไปบอกเงี้ย
อันมดเป็นคนเฮ็ดคักๆ
บ่ บ่เขาออกข่าวพุ่นน่ะ หารายได้ ก็เบิ่งเบิ่งมึง
มันก็เบิ่งนี่นี่
เขาว่าแถวธาตุพนม
กูกินเป็นบ่
เจ้าให้ผมกิน
เอาของให้เป็นอย่างคือมาให้ลูกให้หลานกิน
คนบุญเนี่ย
เราบ่กินเราบ่
เพราะว่า
เขาคนบุญเด้อแถว
กินแมงกินนอน
กูจะไปเจ็ด
นั้นอย่าว่าเพราะมัน
ไอ้เส้นนี้ เงี้ยออกมา
อันนี้แบบสั้นครับแบบสั้น
แบบสันครับแบบสันแบบสันแมงกินูนครับหมดต้นครับมีเท่าไหร่ลงหมดครับ
อ่าอันนี้แบบสั้น อันนี้อันนี้
หมดหมดโอ้ตัวบินยังไหลไป มาหัวเวียน รู้ว่าเงี้ย เงี้ยมันเกี่ยวเอ่อ ลุมเลยลุมลุมลุมไฟใส่
ท่านอีกท่านอีก
ขนาดมันบินเนี่ย มันกินยังไม่อิ่มครับถ้ามันอิ่มครับ
ท่านอีกโอ้
หลายเลยต้นนี้
หลายคัก
มันยังไม่ อิ่มครับเด้มันยังบินอยู่เลย
เอาพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาต้นนี้พ่อม
สั่นเลย
ยังไว้จะพา
เออ
ที่ลงของมันนี่หรอก
โอ้ยตาย
โอ้ยเยอะ
เออมีต้นนี้หลาย
เอาเอาต้นนี้อะไรก็มู มาแล้วลงมา
พูดอะ ไก่เครื่องฉีน้ำนึงหน่อยพูด เพราะว่า มารอบเมื่อนั้นเอาถังโฟม มายังว่าเอายกเลย